ติดตามกันต่อครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับดิจิทัลทีวีหมายเลข สิบเอ็ด นะครับและเพจ NBT North ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพรุ่งนี้หลายๆท่าน ตอนบ่ายผมว่าเริ่มเตรียมตัวเดินทางกันแล้วนะครับหรืออาจจะเดินทางกันในวันที่ ยี่สิบเก้า ก็อยู่ที่แผนของแต่ละท่านนะครับว่าจะเดินทางในช่วงไหนเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาพูดคุยกันแล้วครับทางด้านของขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ถึงมาตรการเตรียมความพร้อมนะครับในการรองรับพี่น้องประชาชนในการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่มีมาตรการอย่างไรกันบ้างนะครับพูดคุยกันกับท่านมานพพุทธวงศ์นะครับขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดชลินครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้รับชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับยินดีต้อนรับท่านขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ท่านมารับตำแหน่งได้ประมาณเท่าไหร่กี่เดือนแล้วครับ
ผมมารับตำแหน่งที่เชียงใหม่ได้เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าแล้ว
ตั้งตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤศจิกาที่ผ่านมาครับผม
ครับแต่ก็จะอยู่โซนเหนือนี่แหละส่วนใหญ่
ก็อยู่โซนนี้ครับครับผมเชียงใหม่
ครับ
เคยอยู่เหมือนกันครับท่านครับ
อ๋อจริงๆพอวันนี้พอเรามีแบบช่วงที่หยุดยาวช่วงเทศกาลแบบนี้ครับท่านขนส่งครับเรื่องของการเดินทางรถราก็จะเยอะแน่นอนปีนี้ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ครับเรามีมาตรการรับมือในการเดินทางของประชาชนกับนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับในเรื่องนี้นะครับ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ดำเนินการตามแผนที่กรมการขนส่งทางบกได้กำหนดไว้นะครับซึ่ง
ครับ
ทั้งมีทั้งในส่วนของรถโดยสารประจำทางหรือรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกนะครับ
ครับ
และรถรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งในในเรื่องของการเดินทางกับรถโดยสารประจำทางนั้นนะครับ
ครับ
เรามีทั้งในเรื่องของการมีแผนอำนวยความสะดวกนะครับและแผนด้านความปลอดภัยนะครับ
ครับ
และด้านความมั่นคงนะครับซึ่งเราเองก็ทางสำนักงานเราได้มีการบูรณาการประสานงานทั้งในภาคของภาครัฐและเอกชนครับหลายๆหลายๆมาตรการครับที่เราดำเนินการครับผม
ครับ ครับเอาอย่างแรกก่อนรถโดยสารสาธารณะปีนี้เราต้องเน้นย้ำกับผู้ประกอบการบริษัทต่างๆและยังไงบ้างครับสำหรับการจะรองรับผู้โดยสารในช่วงนี้ครับ
ครับผมในในเรื่องนี้นะครับสำนักงานเราได้ขอความร่วมมือแจ้งไปยังผู้ประกอบการนะครับในเรื่องของการ
ครับ ครับ
ดูแลในเรื่องของความพร้อมของตัวรถนะครับแล้วก็ผู้ขับรถนะครับซึ่งจะต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการเดินทางนะและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับในเรื่องของชั่วโมงการทำงานก็ตามในเรื่องของความพร้อมของตัวรถในเรื่องของอุปกรณ์ส่วนควบก็ตามนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ ครับ
รถส่วนบุคคลนะครับเราก็มีการ ดำเนินการในเรื่องของกิจกรรมตรวจรถก่อนใช้ด้วยครับตรงนี้ครับ
อืม
ครับผม
รถส่วนบุคคลตรวจรถก่อนใช้เริ่มใช้บริการได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับหัวหน้าครับ
รถ กิจกรรมตรวจรถก่อนใช้นะรถส่วนบุคคลนี่ครับเราเริ่มดำเนินการตั้งแต่หนึ่งธันวาเป็นต้นมาครับ
ครับ อ๋อ
ครับผมครับจนถึง
นั่นสามารถเจ้าของรถก็คือสามารถเอาเข้าไปตรวจในศูนย์ได้เลย
ครับอันนี้มีมีมี
ครับ
จุดบริการหลายจุดนะครับซึ่ง
ครับ
สำนักงานขนส่งเราเองแล้วก็สำนักงานขนส่งสาขานะครับทั้งทั้งสี่แห่งรวมแล้วนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ยังมีศูนย์บริการผู้จำหน่ายรถนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมนะครับและก็ยังมีอู่อู่อู่ติดตั้งแก๊สนะครับแล้วก็ยังมีสถานตรวจสภาพรถเอกชนหรือที่เราเรียกว่าตลอนะครับภายในจังหวัดของเรานะครับที่ให้ความร่วมมือกับสำนักงานที่ดำเนินการในกิจกรรมในเรื่องของตรวจรถก่อนใช้รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับซึ่งอันนี้เป็นการตรวจรถฟรีนะครับยี่สิบรายการครับผม
ครับ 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 ยี่สิบ รายการเราตรวจฟรีจนถึงเมื่อไหร่ครับหัวหน้าครับ
อันนี้เราดำเนินการจนถึงเสร็จสิ้นเทศกาลปีใหม่ครับถึงสี่
อ๋อ
สี่มกราคมหกเจ็ดครับผม
สี่มกราคือช่วงนี้ก่อนเดินทางก็ไปเช็คลมยางเช็คระบบไฟระบบเบรก
ครับผม
กันให้สักหน่อยว่าเออรถต้องพร้อมสำหรับการเดินทาง
ครับผมครับครับ
เพราะอย่างบางทีอาจจะแบบไปต่างจังหวัดขึ้นเขามีทางโค้งรถก็ต้องพร้อมเหมือนกัน
ครับผมครับ
ครับ พูดถึงรถโดยสารสาธารณะหัวหน้าครับ คนขับเขาเขาต้องขับกี่ชั่วโมงถึงต้องเปลี่ยนอีกคนหนึ่งเข้ามาขับครับหัวหน้ามันมีกฎหมายตรงนี้ไหมฮะ
กฎหมายตัวนี้คือกำหนดคือไม่เกินสี่ชั่วโมงครับผมแล้วก็จะต้องมีการพักไม่น้อยกว่าครึ่งชั่วโมงถึงจะขับรถต่อได้ครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องไม่เกินแปดชั่วโมงครับผมอันนี้ครับต่อต่อคนนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ หนึ่ง หนึ่งคนพอพักพอขับสี่ชั่วโมงปุ๊บก็ต้องพัก
อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงครับ
อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอ๋อ
ครับ
จุดที่เขาเขาให้เราแบบเข้าห้องน้ำนะกินอาหารอะไรกันตรงนั้นก็คือคนขับก็จะได้พักไปด้วย
ตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าแต่ว่าในช่วงของเทศกาลเทศกาลหยุดยาวไม่ว่าเทศกาลปีใหม่ก็ตามเทศกาลสงกรานต์ก็ตามครับอันนี้สำนักงานขนส่งก็จะมีจุดตรวจเช็ครถครึ่งทางนะครับคือเขาเขากำหนดเป็นจุด
ครับครับ ครับ ครับ
rest area ครับตรงนี้นะครับซึ่งกระจายอยู่ทั่วทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังมีในจุดของจุดจุดเช็ครถ
อืม
checking point นะที่เราเรียกว่า checking point มีในอีกหลายๆจุดในทั่วประเทศอีกเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ซึ่งกำหนดให้เจ้าที่ของเราต้อง
ครับ
ให้ให้บริการตรวจความพร้อมของตัวรถแล้วก็ของผู้ขับรถครับผม
แบบที่เห็นในรูปนี่คือเราเราตรวจเกียร์ตรวจเบาะอะไรคือเช็คหมดเลยเหรอหัวหน้าครับ
ครับอันนี้คืออันนี้เป็นเป็นการตรวจความพร้อมดุลพินิจครับตรงนี้ครับซึ่งรถทุกคันจริงๆแล้วก่อนจะนำมาวิ่งวิ่งโดยสารนะครับก็จะได้รับการตรวจอย่างน้อยปีละสองครั้งครับครั้งหนึ่งก็คือในคราวชำระภาษีประจำปี
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
อีกครั้งหนึ่งก็ในคราวครบรอบหกเดือนครับอันนี้เป็นการตรวจตามเงื่อนไขในใบอนุญาตประกอบการครับ
อ๋อ เอกเอกยังสงสัยอยู่คนคนขับสมมุติพอขับวันนี้เสร็จแล้วจะขับต่ออีกรอบหนึ่งไม่ได้ต้องต้องพักพักผ่อนต้องเพียงพอด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องเพียงพอครับ
อันนี้พูดถึงรถสาธารณะกฎหมายเขาต้องมีแบบนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นแล้วคนขับเองเอ่อตัวบริษัทเองอย่าอย่าใช้คนขับแบบขับหามรุ่งหามค่ำ
ครับผม
อย่างนั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับนี่ก็ในรถทัวร์จริงๆต้องมีถังดับเพลิงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ติดไว้แบบนี้เลย
ครับ
แล้วจริงๆเอกเห็นมี มีทางออกฉุกเฉิน
ครับผม
ครับ
อันนี้เป็นอ่าเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับตรงนี้เป็นอุปกรณ์เสริมในเรื่องความปลอดภัยทั้งในเรื่องของ
ครับครับ
ประตูฉุกเฉินก็ตามในเรื่องของถังดับเพลิงค้อนทุบกระจกสิ่งเหล่านี้นะครับซึ่งรถโดยสารทุกคันจะต้องมีพร้อมนะครับ
ครับ จริงๆรถโดยสารเองเขามีติด จี พี เอส ใช่ไหมหัวหน้าครับ
ครับรถ
ครับ
รถโดยสารทุกคันจะต้องติด จี พี เอส ครับผมเพื่อตรงนี้คือสามารถบ่งบอกได้ทั้งในเรื่องของตัวรถเส้นทางที่ที่รถแล่นนะครับแล้วก็ความเร็วที่ใช้นะครับและตัวบุคคลที่เป็นผู้ขับรถด้วยนะครับตรงนี้นะครับซึ่งจะระบุตรงให้ชัดเจนหมดนะครับตรงนี้ครับซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับที่สามารถในการตรวจสอบกำกับในเรื่องของความการใช้ความเร็วไม่ให้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับ
ครับ ครับ อ๋อ มันมันจะมีห้องที่ที่เราดูรู้ว่ารถตู้คันนี้ออกจากแม่ฮ่องสอนเวลาประมาณเก้าโมงตอนนี้ถึงปาย
ครับ
เราเราเช็คตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
สามารถเช็คได้ครับผมครับแล้วก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าความเร็วขณะนั้นใช้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ครับผม
รู้แม้กระทั่งว่าเกินเกินแปดสิบและเกินเก้าสิบและเราก็จะรู้ได้ว่ารถคันนี้เกินแล้ว
ครับผม ครับถ้าถ้าคันไหนเกินโดยโดยหลักการแล้วทางเราก็จะมีมีในการติดตามแจ้งเตือนว่าคุณใช้ความเร็วเกิน
ครับ อื
อะไรประมาณนี้ครับ
ม
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีครับในเรื่องของการใช้ความเร็วเกินนะครับ
ครับครับ นั่นนั่นเป็นระบบใหม่เหมือนห้องแบบนี้นะหัวหน้าเนาะเราจะได้รู้เลยว่า
ครับ ครับผมอันนี้เป็นห้องควบคุมครับ
ว่ารถคันนี้ห้องควบคุมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คือคือผู้โดยสารก็จะได้รู้สึกปลอดภัยและมั่นใจขึ้นเนาะหัวหน้ากับการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะ
ครับผมครับ
มีการติดตั้ง จี พี เอส เขาจะมีใช้บัตรใบใบขับขี่รูดก่อนขับใช่ไหมหัวหน้าครับ
ครับผมครับครับผมซึ่งอันนี้เป็นการระบุตัวตนของผู้ขับรถครับ
อ๋อ
ครับที่ชัดเจนเลย จะต้องเป็นคนคนนั้นอย่างเดียวครับตรงนี้แล้วเพราะว่านอกจากรูดบัตรตรงนี้ปุ๊บเจ้าที่ที่จะปล่อยรถออกเดินทางนั้นจะต้องตรวจสอบด้วยว่าตัวบุคคลคนนั้นตรงกันกับใบขับขี่ครับผม
ครับ อ๋อ
ครับ
เอกขับปุ๊บเอกต้องเอาใบขับขี่ตัวเอง
ครับ
รูดกับเครื่องนี้อยู่ในรถอยู่
ครับผมครับ
ท่านขนส่งก็จะรู้แล้วว่าเอกออกจากปายตอนเก้าโมงแล้วนะแล้วขับรถตู้คันนี้
ครับผม ครับผมครับ
เราใช้ความเร็วเกินหรือเปล่า
ครับผม
อ๋อเขาเขาก็จะมีระบบแบบ
ครับรถรถวิ่งเส้นทางไหนครับก็จะกำหนดก็ระบุในในเส้นทางการเดินรถชัดเจนครับผม
อ๋อ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ใช่แค่รถตู้ที่อันนี้เอกยกตัวอย่างแค่รถตู้แม่ฮ่องสอนอย่างเดียว
ครับผม
แต่จริงๆรถทัวร์อะไรสายใต้สายเหนืออะไรต้องมีแบบนี้เหมือนกัน
ทุกคันครับกฎหมายกำหนดให้เป็นเช่นนั้นครับผมครับ
อ๋อ ครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะตอนนี้เราก็จะได้แบบมั่นมั่นใจจริงๆว่าเขามีระบบตรวจสอบแบบนี้ด้วยนะครับ จริงๆใบขับขี่ของคนขับรถโดยสารสาธารณะก็จะต่างจากของพวกเราใช่ไหมนะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาต้องไปสอบต่างหาก
อ่าก็จะมีในเรื่องของระยะเวลาในการต่ออายุก็จะสั้นลงครับตรงนี้ครับจาก
อ๋อ
อ่าอย่างใบขับขี่ส่วนบุคคลก็จะเป็นห้าปีใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าใบขับขี่รถสาธารณะอะไรต่างๆนี่ก็จะเป็นสามปีครับผม
อื
ครับซึ่งจะมีการทดสอบปฏิกิริยาเอ่ยอะไรต่างๆอย่างนี้ทุกทุกคราวที่มีการ
ม ครับ
ต่ออายุใบอนุญาตครับ
แล้วคนขับก็ต้องมีการแบบตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์เราก็เข้มตรงนี้ด้วย
อันนี้ในเรื่องของมาตรการที่เราดำเนินการที่สถานีขนส่งผู้โดยสารครับผมซึ่ง
ครับ อืม
ทางสำนักงานขนส่งเราเนี่ยครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก็เหมือนกับทุกเทศกาลเช่นกันนะครับ ซึ่งทางเราก็จะได้ รับความร่วมมือจากทาง ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็
ครับ
สำนักงานปปสภาคห้านะครับที่บูรณาการร่วมกันในเรื่องของการตรวจสอบสารเสพติดกับผู้ขับรถทุกรายนะครับที่ที่จะทำหน้าที่ในช่วงเทศกาลนะครับตรงนี้ครับผม
ครับครับ จริงๆ อีกหนึ่งมาตรการคุณผู้ชมทางขนส่งจังหวัดเองก็ต้องไปขอความร่วมมือแบบ บริษัทที่เขาขับรถพ่วงว่าช่วงหยุดยาวแบบนี้อาจจะต้องให้ให้ลดจำนวนลงด้วยเหรือครับหัวหน้าครับ
ครับตรงนี้เป็นเป็นเป็นที่แนวทางที่เราปฏิบัติกันมา นานพอสมควรนะครับถือถือว่าเป็นธรรมเนียมทีเดียวครับแต่แต่ก็ในทุกคราวนะครับเราก็จะมีหนังสือแจ้งเตือนหรือออกข่าวประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือผู้ประกอบการหรือเจ้าของรถบรรทุกทุกรายนะครับที่ที่
ครับครับ อืม ครับ ครับ
จำเป็นต้องใช้รถนะครับคือ ในเรื่องของการของงดใช้รถในช่วงเทศกาลที่หยุดยาวต่างๆนะครับเพราะว่า
ครับ
เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุหรือหลีกเลี่ยงปัญหาจราจรก็ตามนะครับตรงนี้ซึ่งเราเองก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับผมทุกเทศกาลเช่นเดียวกันครับ
ครับครับ เพราะว่าคือช่วงเทศกาลรถเยอะแล้วจะมาแบบเจอรถพ่วงรถขนส่งสินค้าเยอะๆอันนี้เราก็ต้องแบบขอให้ขอให้
ครับ
อ่าเป็นช่วงกลางคืนหรืออาจจะแบบหยุดเลย
ก็จริงๆแล้วนะก็ขอหยุดเลยครับเว้น
ครับครับ
เว้นแต่มีความจำเป็นหรือว่าเป็นสิ่งของที่มีความจำเป็นนะครับที่จำเป็นต้องใช้หรือว่าจำเป็นต้องขนส่งในช่วงช่วงดังกล่าวนะเช่นจำพวกอาหารหรือว่าเวชภัณฑ์นะครับหรือว่าเชื้อเพลิงอะไรประมาณอย่างนี้ครับผม
ครับ ครับ ก็ต้องต้องฝากถึงสำหรับผู้ประกอบการด้วยนะครับ ที่ต้องเอ่อขับรถในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกัน จริงๆในในแต่ละด่านในแต่ละจุดก็ต้องมีขนส่งเจ้าหน้าที่ขนส่งเข้าไปประจำอยู่ด้วยไหมครับ จุดตรวจจุดสกัดของจังหวัดเชียงใหม่ครับหัวหน้าครับ
อาอาจจะไม่ไม่ไม่มีทุกจุดนะครับเพราะว่าด่านด่านทางทางของเรานี่จะเป็นจุดให้บริการตรวจความพร้อมของรถเท่านั้นเองนะครับครับผมเว้นแต่ว่าในเรื่องของการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นอย่างเช่นในเรื่องของการบูรณาการร่วมกับทางตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองนะครับ
ครับครับ ครับ อืม ครับ
ในช่วงเทศกาลนี้ก็เป็นการดำเนินการร่วมกันบูรณาการร่วมกันในเรื่องของการ ปฏิบัติในในเรื่องของการ ป้องปรามในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุต่างๆในการเช่นการ ปรามในเรื่องของการ ไม่ดื่มนะครับไม่ดื่ม
ครับ
ก่อน หรือขณะขับรถอย่างนี้นะครับหรือว่าการใช้ความเร็วเกินอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
บูรณาการร่วมกันครับ
ครับคุณผู้ชมก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็มีมาตรการคุมเข้มแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการเดินทาง พูดถึงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าในแต่ละปีเรามีประมูลป้ายทะเบียนปี หกเจ็ด จะมีอีกไหมครับ
ก็ปีหกเจ็ดนะครับปีหกเจ็ดนี้เราจะมี แผนในการประมูลนะครับ
ครับ
ปิดตอนนี้เขามีมีการประมูลทางออนไลน์นะครับ
ครับ
จะเปิดระบบตั้งแต่วันที่สามมกรานะครับสามมกราเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะปิดระบบสามกุมภานะครับ สามกุมภาที่จะถึงนี้นะเพราะนั้น
ครับ
ท่านใดนะครับที่ประสงค์ที่จะ อยากได้ หมายเลข เลขทะเบียนรถนะครับที่มีเป็นแผ่นป้ายกราฟิกนะครับครับผมเอาไปไว้ในครอบครองนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนแล้วก็
เลขมงคล อ่าครับ
เข้าไปเสนอราคาได้นะครับตรงนี้ครับแต่ว่าราคาที่เสนอนั้นจะยุติได้ก็
ครับครับ
ถึงกำหนดวันที่สามกุมภานะที่เราปิดระบบนะครับผมครับก็สามารถไปเสนอราคากันได้อย่างต่อเนื่องครับผมครับ
สามกุมภา อ๋ออ่ะคุณผู้ชม พอใครที่จะช่วงนี้ผมว่าแบบอาจจะมีการถอยรถใหม่เข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
และอยากป้ายเป็นป้ายประมูลเป็นป้ายทะเบียน เพราะว่าเงินประมูลที่เราได้กันเยอะๆ ไม่ได้เอาไปไหนเลย เอาไปช่วย
ครับ
ผู้ที่เป็นผู้พิการที่ประสบภัยจากท้องถนน
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งครับผมครับ
ครับครับเราก็จะเอาไปช่วยเหลือตรงนั้นนะคุณผู้ชม
ครับ
ก็สามารถเอ่อไปเขาเรียกว่าไปไปใส่ราคาไว้
ครับผมไปเสนอราคาไว้ในในระบบนะครับตรงนี้ครับครับผม
อ๋อ ไปใส่ราคาในระบบไว้จนถึง
ครับ
สาม กุมภาพันธ์
สามกุมภาพันธ์ครับ
ครับเก้าแปดเก้าแปด
ครับ
ตองเก้าก็ยังเป็นเลขยอดนิยมอยู่เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับผมก็เป็นที่น่าสนใจกันครับ
แต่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 ผมยอมรับคนที่คิดตัวย่อตัวอักษร ให้ให้มันแบบดูน่าสนใจ
ครับ
มั่งมีรวยทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีแบบตัวเลขอักษรย่อแบบนี้ขึ้นมาอยู่ตลอดเหมือนกัน
ครับผม ครับผมครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับก็สามารถติดต่อได้การทำใบขับขี่การต่อใบขับขี่ก็ใกล้จริงๆเชียงใหม่เราเรามีกี่แห่งนะครับขนส่ง
เชียงใหม่ของเราเนี่ยมีสี่แห่งนะครับผมนอกจากสำนักงาน
ครับ
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ในในตัวเมืองก็มีสองแห่งนะครับมีที่แม่เหียะกับหนองหอยนะครับแต่จริงๆแล้วถือว่าเป็นแห่งเดียวกันนะครับแล้วก็มีสาขาอีกสามสาขาครับผม
ครับ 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 อ๋อ ครับครับ
มีที่สาขาอำเภอฝางสาขาอำเภอแม่แตงและก็สาขาอำเภอจอมทองครับส่วนในเรื่องของใบขับขี่นั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่กรมการขนส่งทางบกนะได้ดำเนินการ
ครับ
ใน ให้บริการแบบทั่วไทยมานานแล้วนะเพราะนั้น
ครับ
ประชาชนท่านใดที่อยากจะประสงค์อยากจะทำใบขับขี่สามารถสะดวกสามารถไปทำได้ทุกที่ครับ
ครับครับอยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถไปทำใบขับขี่ที่นั่นแต่ย้ำว่าต้องไปทำด้วยตัวเองเพราะเราเจอเพจที่แบบว่าสามารถทำใบขับขี่ได้จริงโดยที่เจ้าตัวอยู่ที่บ้านอันนั้นอย่าอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะหัวหน้าเนาะ
ทั่วประเทศครับผม ครับผมครับ ครับ ครับครับผมครับ
มีการโดนมีการโดนหลอกกันมาเยอะเหมือนกันฉะนั้นแล้วต้องไปทำถึงที่เพราะการทำใบขับขี่ในการสอบแต่ละด่านก็ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง
ครับผม ครับ ครับผม
เข้าไปในสอบในแต่ละฐานในแต่ละด่าน
ครับ ครับ
ครับสุดท้ายเดี๋ยวให้ท่านขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ครับได้ย้ำกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งถึงเรื่องของการเดินทางด้วยความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เชิญเลยครับหัวหน้าครับ
ครับผมก็ อยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับท่านที่จะเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางนะครับก็ขอให้มีการวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับในเรื่องของการจองตั๋วก็ตามนะครับในเรื่องของ
ครับ
การเดินทางเพื่อจะไปขึ้นรถโดยสารก็ตามนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านสบายใจก็คือในเรื่องของการเดินทางเชื่อมต่อการขนส่งนะครับโดยเฉพาะภายในจังหวัดนะครับอันนี้ทางสสนามบินไปไปยังสถานีขนส่งสถานีสถานีขนส่งไปยังสถานีรถไฟนี้เราก็
ครับ
จัดเตรียมรถไว้รองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อโครงข่ายคมนาคมในจังหวัดนะครับ
ครับ
นี้ขอให้ท่านที่จะเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางนั้นให้วางแผนการเดินทางให้ดีแล้วกันนะครับและขณะเดียวกันท่านที่จะใช้รถยนต์ส่วนตัวนะครับในการเดินทางก็เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ตรวจเช็ครถให้มีความพร้อมแล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่า
ครับ
จะมีผู้ที่เดินเดินทางขึ้นมาทางทางบ้านเราก็เยอะนะครับขณะเดียวกันก็เราเองอาจจะเดินทางไปที่ไกลๆนะครับ
ครับ
ครับเนื่องจากว่าจังหวัดเชียงใหม่เราเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อากาศก็กำลังดีนะครับกำลังพอเหมาะเลยในเรื่องของเทศกาลปีใหม่นะครับน่าจะมี หลายๆท่านที่ มีโปรแกรมที่จะมาเที่ยวทางทางบ้านเรานะเพราะนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางและวางแผนกันให้ดีแล้วกันครับผมครับ
ครับคุณผู้ชมก็ปีนี้ขนส่งเองก็คุมเข้มเหมือนกันเรื่องของรถโดยสารสาธารณะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเข้ามาเชียงใหม่หรือออกต่างจังออกจากเชียงใหม่ไปเที่ยวจังหวัดอื่นๆนะครับก็ย้ำกันวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านมานพพุทธวงศ์นะครับขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ครับที่ได้มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้มีกิจกรรมอะไรอีกคงจะต้องเชิญหัวหน้ามาคุยในรายการอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยความยินดีครับผมครับ
ครับ คุณผู้ชมครับจริงๆเรื่องของการขับรถนะครับที่เราได้ย้ำกันว่าเมาไม่ขับเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับวิธีการสังเกตและประเมินอาการเมาสุราของผู้ที่ขับรถจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับ
รู้ไหมวิธีการสังเกตอยู่ห่างๆแบบ New Normal อาการของคนมึนเมาต้องทำยังไง เราสามารถสังเกตจากการแสดงออกทางร่างกาย อารมณ์และพฤติกรรมได้นะ เช่น แสดงอารมณ์อย่างไม่เหมาะสม พูดเสียงดัง พูดมาก แต่ขาดสาระ ก้าวร้าว พูดไม่ชัด พูดอ้อแอ้ รวบคำเข้าด้วยกัน จนบางทีอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง ตาเยิ้ม ตาแดง ลืมตาไม่ขึ้น มีอาการซึมมาก หรืออาจจะถึงขั้นหมดสติไปเลย มีกลิ่นแอลกอฮอล์ซึมออกมาจากตัว คนที่มีอาการเมาสุรามักจะคุมการเคลื่อนไหวไม่ได้อีกด้วย เรามาดูวิธีการประเมินเบื้องต้นจากอาการทางร่างกายกันนะครับ วิธีที่หนึ่ง แตะจมูกตัวเอง หลับตายืดแขนไปข้างหน้า แล้วชี้นิ้วออกไป จากนั้นให้งอข้อศอก และเอานิ้วมาแตะที่ปลายจมูก โดยไม่ลืมตา หากแตะที่ปลายจมูกไม่ได้ แสดงว่าบุคคลนั้นน่าจะอยู่ในภาวะมึนเมาสุราครับ ทำได้แบบนี้ผ่านเลยครับ วิธีที่สอง เดินและหันให้บุคคลนั้นยืนตัวตรง จากนั้นเดินสลับเท้าโดยให้ส้นชิดปลายเท้าเป็นเส้นตรงไปข้างหน้า เก้า เก้า แล้วหันตัวด้วยเท้าหนึ่งข้าง จากนั้นเดินสลับเท้าแบบส้นชิดปลายเท้า เก้า เก้า หากไม่สามารถที่จะเดินให้เส้นเท้าชิดปลายเท้าได้ ต้องใช้แขนช่วยพยุง หรือว่าล้มเซ แสดงว่าบุคคลนั้นน่าจะอยู่ในภาวะมึนเมาสุราแล้วครับ แต่ถ้าทำได้แบบนี้ผ่านเลยครับ วิธีที่สามนะครับ ยืนขาเดียวให้บุคคลนั้นยืนตัวตรงยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้น สิบห้า เซนติเมตร เริ่มนับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง จนกว่าจะครบ สามสิบ วินาที หากตัวเซวางเท้าลง เขย่งหรือใช้แขนทรงตัว แสดงว่าบุคคลนั้นน่าจะอยู่ในภาวะมึนเมาสุราแล้วครับ
หนึ่งพันยี่สิบแปด หนึ่งพันยี่สิบเก้า หนึ่งพันสามสิบ
แต่ถ้าทำได้แบบนี้ผ่านเลยครับ ด้วยความหวังดีจากกระทรวงสาธารณสุข ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับ